นี่ทุกคนอยากรู้กันไหมทำไมเจ้าสาวต้องใส่ชุดสีขาวด้วย สวัสดีค่ะวิจิ Channel Point View ค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับซีรีส์ความลับของสีที่หายไปนานมากเลยค่ะ แล้วหลายคนก็เรียกร้องวิวมานะคะ ว่าช่วยเอาซีรีส์ความลับของสีกลับมาหน่อยอยากฟังสีนั้นอยากฟังสีนี้ ดังนั้นวันนี้นะคะวิวก็ขออนุญาตตามใจทุกคนค่ะ ด้วยการเอาความลับของสีกลับมานะคะ และแน่นอนนะคะ ชุดมาจัดใหญ่จัดเต็มขนาดนี้ วันนี้เราจะไปพูดถึงสีอะไรได้ถ้าไม่ใช่สีขาวค่ะ วันนี้วิวรวบรวมเอาเรื่องราวเกี่ยวกับสีขาวมาเล่าให้ทุกคนฟังและทั้งสีขาวในประวัติศาสตร์สีขาวแห่งความตายสีขาวแห่งความบริสุทธิ์และที่มาที่ไปของชุดเจ้าสาวสีขาวแบบที่วิวใส่อยู่นะคะ ถ้าพร้อมจะฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกและได้สาระกันแล้วก็ไปฟังกันเลย ก่อนที่เราจะไปเล่าเรื่องอื่นๆเกี่ยวกับสีขาวกันเนี่ยนะคะ ต้องบอกก่อนว่าหลายคนที่มาทางวิทยาศาสตร์นิดนึงแล้วเข้ามาเห็นคลิปความลับของสีขาวเนี่ยน่าจะอยากเถียงวิวขึ้นมาทันทีเลยว่าเฮ้ยจะมาพูดถึงความลับของสีขาวไม่ได้นะ เพราะว่าสีขาวมันไม่ใช่สีใช่ค่ะจริงๆ ถ้าเราจะพูดในแง่นี้มันก็ใช่แหละแล้วเราก็พูดแบบนี้ค่อนข้างบ่อยสีนั้นก็ไม่ใช่สีสีนี้ก็ไม่ใช่สีนะคะ เพราะว่าการที่เราจะเห็นอะไรสักอย่างเป็นสีขาวเนี่ยนะคะ มันเกิดจากการที่วัตถุนั้นน่ะมันสามารถสะท้อนแสงกลับได้แบบหมดอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นมันก็เลยเหมือนแบบแสงทั้งหมดสะท้อนเข้าตาเราเราก็เลยเห็นสิ่งนั้นเป็นสีขาว อันนี้คือเป็นแบบในเชิงวิทย์ๆนะแต่ถ้าเราบอกว่าสิ่งนั้นไม่ใช่สีนี้สีนี้ไม่ใช่สีนั้นมันก็ไม่มีสักสีที่เป็นสีละค่ะ ดังนั้นวันนี้นะคะ ขอให้รู้ไว้ว่าคำว่าสีขาวที่เราจะพูดกันต่อไปนี้เป็นในเชิงศิลปะวัฒนธรรมค่ะ ทีนี้ถามว่าสีขาวมาจากไหนแน่นอนว่าใครที่เป็นแฟนคลับซีรีส์ความลับของสีนะคะ จะคุ้นเคยกันดีกับชื่อถ้ำลาสโกค่ะ ซึ่งเป็นถ้ำที่มีงานศิลปะตั้งแต่สมัยยุคก่อนประวัติศาสตร์นะคะ อายุประมาณ 15,000 ปี ที่เราพูดถึงกันบ่อยๆว่ามันมีภาพนั้นภาพนี้อยู่แล้วก็มีการใช้สีนั้นสีนี้อยู่ ถือว่าเป็นสีแรกๆที่มนุษยชาติรู้จักนะคะ และในจิตรกรรมฝาผนังของถ้ำนั้นเนี่ยนะคะ แน่นอนว่าก็จะต้องมีการใช้สีขาวด้วยค่ะ ดังนั้นสีขาวจริงๆ ก็ถือว่าเป็นสีแรกๆเลยแหละที่มนุษยชาติของเรารู้จักนะคะต้องบอกว่านี่แอบแปลกนิดนึงค่ะ เพราะว่าสีขาวเนี่ยมันไม่ใช่สีที่ผลิตขึ้นมาง่ายขนาดนั้นนะคะ คือมันไม่เหมือนสีอื่นๆไงที่เราสามารถเอาสีนั้นสีนี้มาผสมกันแล้วก็เกิดเป็นสีมันได้ ในขณะที่สีขาวเนี่ยมันก็คือต้องเป็นวัสดุที่สีขาวเลยนะคะ เพื่อเอามาใช้ทำเป็นสีขาว อย่างไรก็ตามค่ะในยุคก่อนประวัติศาสตร์เนี่ยเขาโชคดีนะคะ ที่เขาเจอวัตถุสีขาวแล้วก็สามารถเอามาทำสีขาวได้ค่ะ ซึ่งสิ่งที่เขาใช้กันในสมัยก่อนประวัติศาสตร์เนี่ยนะคะ ก็คือแร่ชอล์กค่ะ ซึ่งมันก็เป็นแร่ที่เราเอามาทำชอล์กแหละ แต่ว่ามันเป็นชอล์กแบบสมัยโบราณนะในสมัยปัจจุบันชอล์กที่เราใช้กันมันจะมีการผสมสารอื่นเข้าไปยกตัวอย่างเช่นยิปซัมเป็นต้นค่ะ หรือถ้าคนสมัยก่อนประวัติศาสตร์เขาไม่ใช้แร่ชอล์กกันเนี่ยนะคะเขาก็อาจจะใช้เป็นแร่แคลไซต์ค่ะ ส่วนในยุคสมัยอื่นๆเนี่ยนะคะ มันก็จะมีการบันทึกแหละว่าอาจใช้สิ่งนั้นทำสีขาวใช้สิ่งนี้ทำสีขาวค่ะ ยกตัวอย่างเช่นศิลปินอิตาเลียนนะคะในช่วงสมัยศตวรรษที่ 13 ค่ะ เขาจะใช้เป็นแคลเซียมคาร์บอเนตแล้วก็ปูนขาวนะคะ ในการเอามา paint เป็นสีขาวค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ต้องบอกว่าตลอดประวัติศาสตร์ของสีขาวเนี่ยมันมีปัญหาหนึ่งอยู่ค่ะ ก็คืออย่างที่วิวบอกเลยว่าสีขาวมันผลิตยากนะคะ ต่อให้จะมีไอ้ที่วิวพูดไปเมื่อกี้ว่าเขาใช้ในช่วงสมัยศตวรรษที่ 23 เนี่ยแต่ส่วนใหญ่ปัญหาของสีขาวคือมันไม่สามารถเพ้นลงได้แบบทุกที่อ่ะคือมันเป็นสีขาวที่ผลิตขึ้นมาแล้วมันก็ไม่ได้ขาวขนาดนั้นหรือว่าเอามาใช้แล้วมันก็ใช้ได้แค่บางวัสดุบางพื้นผิวนะคะแต่ก็ไม่ได้แปลว่าเขาไม่สามารถผลิตสีขาวได้นะคะเพราะว่าในที่สุดด้วยการค้นพบอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็ผลิตสีขาวขึ้นมาได้ประเภทหนึ่งค่ะและเป็นสีขาวที่สามารถใช้ได้ในแทบทุกวัสดุแทบทุกพื้นผิวเลยนะคะตั้งแต่ที่เขาคิดค้นสีขาวนี้ขึ้นมาได้เนี่ยนะคะเรียกได้ว่าเขาเอามาใช้กันแทบจะตั้งแต่แบบสากกระเบือยันเรือรบเลยค่ะตั้งแต่เอามาทาสีบ้านทาสีพื้นทาผิวหน้าและอื่นๆอีกมากมายนะคะเรียกได้ว่าครอบจักรวาลมากๆดูแล้วแบบโอ้โหสะดวกสบายใช่ไหมคะแต่ปัญหาเดียวของสีขาวนี้คือมันเป็นพิษและมันเป็นพิษระดับที่สามารถทำให้เราตายได้เลยค่ะสีขาวนี้เนี่ยนะคะก็คือสีขาวจากตะกั่วนั่นเองค่ะซึ่งจริงๆแล้วไม่ได้เพิ่งจะมาค้นพบในช่วงแบบยุคกลางหรืออะไรเลยนะมนุษย์เราเนี่ยค้นพบการใช้สีขาวจากตะกั่วมันนานมากๆแล้วค่ะถึงขนาดที่มีบันทึกของคุณคนนึงนะคะชื่อว่า Pliny the Elder นะคะในช่วงคริสต์ศักราชที่ 23 ถึง 79 เนี่ยเขาบันทึกเอาไว้ว่าวิธีทำสีขาวเนี่ยนะง่ายมากๆเลยให้เราเนี่ยนะเอาตะกั่วมาใส่ในหม้อดินที่มีช่องแยกเอาไว้ใส่น้ำส้มสายชูแล้วก็เอาหม้อดินที่มีตะกั่วกับน้ำส้มเนี่ยไปวางไว้บนชั้นวางนะตั้งเอาไว้ข้างๆอึวัวนั่นแหละแล้วทิ้งไว้ประมาณ1เดือนหรือนานกว่านั้นนะไอของน้ำส้มกับอึวัวเนี่ยมันก็จะทำให้ตะกั่วเนี่ยกร่อนกลายเป็นสารประกอบสีขาวสวยมากเป็นผงๆที่แบบเรียกได้ว่าเป็นผงวิเศษเอามาทานั่นทานี่ก็ขาวสวยไปหมดเลยค่ะซึ่งจริงๆแล้วสิ่งนี้เนี่ยนะคะก็คือเลดคาร์บอเนตนั่นเองค่ะอย่างไรก็ตามนะคะในยุคสมัยโบราณเนี่ยเขารู้จักสิ่งนี้กันในนามตะกั่วขาวนะคะแล้วเขาก็ไม่รู้ถึงอันตรายของสิ่งนี้กันค่ะดังนั้นตะกั่วขาวเนี่ยนะคะตลอดประวัติศาสตร์เราจะเห็นเลยว่าเป็นสิ่งที่ฮิตมากๆโดยเฉพาะยุโรปนะมีการเอามาใช้ทั้งในภาพวาดทั้งในสถาปัตยกรรมนะคะและส่วนหนึ่งที่ทำให้มันฮิตมากๆเลยก็คือมันติดทนมากค่ะทุกคนถึงขนาดที่เอาน้ำล้างมันก็ไม่ออกนะคะซึ่งคนในสมัยนั้นน่ะเขาก็ไม่ได้เอาแค่มาทาตู้ทาผนังนะแต่อย่างที่วิวบอกเลยว่าเขาเอามาใช้เป็นเครื่องสำอางด้วยแล้วมันก็ฮิตตั้งแต่สมัยแบบกรีกโบราณไล่มาจนถึงแบบประมาณศตวรรษที่18เลยอะมนุษย์เราก็คือใช้ตะกั่วขาวเนี่ยนะคะในฐานะเครื่องสำอางกันยาวๆแบบนั้นเลยค่ะซึ่งด้วยความที่ตะกั่วขาวเนี่ยมันเป็นสีขาวคนสมัยก่อนเขาก็เข้าใจกันว่าการเอามาทาผิวเนี่ยมันจะทำให้ผิวดูขาวก็คือเอาสีขาวทาลงไปผิวมันก็ดูขาวไงนอกจากนี้บางคนเขาก็จะบอกว่ามันทำให้ผิวนุ่มนะทำให้รอยนู่นรอยนี่หายไปจากผิวซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ทำให้นุ่มขึ้นแหละเพราะว่ามันกัดผิวไงทุกคนมันเหมือนแบบลอกชั้นผิวออกไปเลยนะคะแต่ปัญหาที่ตามมาเวลาใช้นานๆเนี่ยมันก็จะแบบมีผลเสียต่อสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วคนนึงเนี่ยนะคะที่เด่นมากๆในการใช้ตะกั่วขาวมาเป็นแบบเครื่องสำอางเนี่ยก็คือควีนอลิซาเบธที่1แห่งอังกฤษนั่นเองค่ะและวิวเคยเล่าเรื่องสูตรลับความงามแบบสวยสยองของควีนอลิซาเบธที่1เอาไว้เรียบร้อยแล้วเป็นเต็มๆ1คลิปเลยนะคะดังนั้นคลิปนี้วิวขออนุญาตไม่ลงรายละเอียดเรื่องตะกั่วขาวมากแล้วกันค่ะแต่เป็นว่าอยากให้ทุกคนรู้ไว้ว่าสีขาวในยุคนึงเนี่ยนะคะมันเป็นสีขาวที่แบบน่ากลัวมากแล้วคนก็ใช้กันตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบจริงๆไปจนกระทั่งถึงแบบใช้ในของเล่นเด็กแล้วเด็กก็เอาเข้าปากอะไรอย่างเงี้ยคือในช่วงแบบศตวรรษที่ 20 เราก็ยังใช้แบบนี้อยู่นะคะ เพิ่งจะมาไม่นานนี้เองนะคะ ที่เริ่มมีคนเอ๊ะได้ว่าเอ๊ะตะกั่วขาวมันน่ากลัวหรือเปล่า เราควรจะมีอะไรที่ปลอดภัยกว่ามาใช้แทนตะกั่วขาวในฐานะแบบสีขาวไหมนะ ซึ่งสิ่งนี้เนี่ยนะคะก็เริ่มเกิดขึ้นในช่วงศตวรรษที่ 18 ค่ะ ในตอนนั้นเนี่ยนะคะรัฐบาลฝรั่งเศสเนี่ยได้มีการไปขอร้องคุณคนนึงค่ะชื่อว่าคุณกีตงนะคะ เขาเป็นทั้งนักเคมีแล้วก็นักการเมืองด้วยบอกว่าคุณกีตงช่วยคิดสีขาวที่มันแบบปลอดภัยมากกว่าตะกั่วขาวให้หน่อยนะคะ ซึ่งคุณกีตงเนี่ยนะคะเขาก็ไปคิดมาค่ะแล้วก็ได้มาเป็นซิงค์ออกไซด์นะคะหรือว่าออกไซด์ของสังกะสีนั่นเองซึ่งมันก็เป็นสีขาวเหมือนกันดูปลอดภัยมากกว่าตะกั่วขาวอะไรมากกว่านะคะ แต่ปัญหาก็คือพอคิดซิงค์ออกไซด์ออกมาได้เนี่ยมันดันแพงกว่าตะกั่วขาวถึง 4 เท่าด้วยกันค่ะ แล้วแถมเวลาที่เอามาใช้เนี่ยมันก็ยังไม่ได้แบบดีเท่าตะกั่วขาวอ่ะเพราะว่ามันมีความทึบแสงน้อยกว่า ดังนั้นกว่าจะทาให้มันสีขาวออกมันก็ต้องทาทับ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 หลายเท่า แพงก็แพงกว่าใช้ก็เยอะกว่า ดังนั้นซิงค์ออกไซด์เนี่ยนะคะก็เลยไม่เป็นที่นิยมเท่าไหร่ค่ะถึงมันจะปลอดภัยนะ หลังจากนั้นนะคะมนุษย์เราก็มีความพยายามจะคิดแบบสีขาวอื่นๆมานานมากอะแต่มันก็ไม่ติดตลาดสักทีนะคะจนกระทั่งในปี 1916 นี่แหละค่ะถึงจะมีคนคิดสีขาวตัวใหม่ขึ้นมาได้นะคะ ซึ่งมันจะทำจาก
ไทเทเนียมไวท์ค่ะ
และคราวนี้มันก็ work จริงๆแหละดังนั้นพอคนเริ่มรู้แล้วนะคะว่าตะกั่วขาวเนี่ยมันอันตรายแล้วมันก็มี white titanium เนี่ยมาแทนที่แล้วคนก็เลยเริ่มหันมาใช้ white titanium กันแทนค่ะ ผลลัพธ์ก็คือในช่วงแบบปลายสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยสีขาวที่เห็นในโลกเนี่ยนะคะเป็น white titanium ครองไปแบบประมาณ 80% ของทั้งโลกเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยนะคะสีขาวที่เราเห็นกันที่เขาไปทาที่นั่นที่นี่กันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในสนามเทนนิสสีขาวในยาสีขาวในยาสีฟัน ก็เป็น pigment สีขาวจากไทเทเนียมที่เขาค้นพบตอนปี 1916 ทั้งนั้นเลยค่ะ แต่สีขาวตะกั่วเนี่ยก็ไม่ได้หายไปไหนนะคะ เพราะว่าก็ยังมีคนใช้มาเรื่อยๆด้วยความเคยชินค่ะ กว่าทางยุโรปเนี่ยนะคะจะมาแบนสีขาวตะกั่วแบบจริงๆจังๆเนี่ยก็เพิ่งจะในปี 1992 เท่านั้นเองอะทุกคนก็คือเพิ่งผ่านมาไม่ได้นานขนาดนั้นเลยนะคะ แล้วในปัจจุบันเนี่ยก็มีกฎหมายออกมาเรียบร้อยแล้วแหละประมาณว่าเธอห้ามใช้สีขาวจากตะกั่วนะแต่อนุญาตให้ใช้ได้ในกรณีที่เป็นการซ่อมแบบพวกภาพวาดโบราณ หรือว่าโบราณวัตถุอะไรที่เขาเคยใช้มาก่อนแล้วต้องการให้แบบคงสภาพเดิมเท่านั้นค่ะอ่ะเมื่อกี้เราก็รู้วิวัฒนาการของสีขาวไปแล้วว่าสมัยก่อนสีขาวมันอะไรยังไง แต่เมื่อกี้มันเป็นสีแบบที่เอาไว้ทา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 ใช่ไหมคะ มันยังมีอีกเรื่องนึงเกี่ยวกับสีขาวค่ะที่ว่าหลายคนน่าจะอยากรู้มากๆ แล้วก็น่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้ด้วยก็คือ แล้วทำไมชุดเจ้าสาวเนี่ยถึงจะต้องเป็นสีขาวด้วยนะคะ เป็นสีอื่นไม่ได้หรออ่ะถ้าสมมุติว่าเราไปดูตามงานแต่งงานต่างๆ จะเห็นว่าทุกคนก็จะรู้สึกว่าสีขาวสีชุดแต่งงานจะต้องเป็นสีขาว แถมที่สำคัญนะคะ ทุกวันนี้ใครไม่ใช่เจ้าสาวอย่าใส่สีขาวไปงานแต่งงานเลยนะโดนเขาด่าได้ง่ายๆเลยนะทุกคน ซึ่งต้องบอกว่าไอการที่แบบเจ้าสาวจะต้องใส่ชุดขาวอะไรเงี้ยเป็นสิ่งที่ฮิตมานานมากๆแล้วนะคะ ถ้าเราไปดูนิตยสารตั้งแต่ปี 1849 เนี่ยก็จะเห็นว่าเขาเขียนข้างในเลยประมาณว่าสีขาวเนี่ยนะเป็นสีที่เจ้าสาวนิยมใช้ เพราะว่ามันสื่อถึงความสดใสแล้วก็ความบริสุทธิ์ของหญิงสาวนะคะ แต่ทีเนี้ยประเด็นก็คือแล้วมันมีที่มาที่ไปยังไงทำไมชุดแต่งงานถึงจะต้องเป็นสีขาวด้วย อันเนี้ยต้องบอกก่อนเลยว่าสมัยก่อนแบบสมัยโบราณจริงๆเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ฮิตสีขาวในฐานะชุดแต่งงานขนาดนั้นนะคะ เพราะว่าถ้าสมมติว่าเรามาดูตั้งแต่สมัยโบรา โบราณเลยเนี่ยไปดูที่การผลิตผ้าก่อนเลย การจะผลิตผ้าขาวเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเอาผ้าไปย้อมสีขาวแล้วมันจะเป็นสีขาวไงแต่การผลิตผ้าสีขาวเนี่ยนะคะมันคือการเอาผ้าขนสัตว์หรือผ้าใดๆเนี่ยมาฟอกมาผ่านกระบวนการอะไรต่างๆไปทำให้มันขาวค่ะ ก็เป็นกระบวนการที่ค่อนข้างจะยุ่งยากแล้วก็วุ่นวายพอสมควรนะเนาะดังนั้นแต่ไหนแต่ไรมาเนี่ยนะคะ ผ้าสีขาวเนี่ยมันก็เป็นสัญลักษณ์แสดงถึงความหรูหราแล้วก็ความไฮโซมาแบบตลอดเลยค่ะ คือถ้าคุณไม่รวยพอเนี่ยหนึ่งเลยคือคุณจะไม่สามารถซื้อผ้าสีขาวได้ เพราะว่ามันจะต้องแบบใช้กระบวนการอะไรต่างๆ กว่าจะขาวใช่ไหมและ2เลยคือคุณไปซื้อไอ้ผ้าแพงๆสีขาวนั้นมาได้แล้วอะถ้าสมมติว่าคุณเป็นแบบคนใช้แรงงานอะไรอย่างเงี้ยคุณจะไปใช้ชีวิตยังไงให้ผ้ามันยังขาวอยู่อะเพราะว่าการจะทำให้ผ้ามันยังขาวอยู่เนี่ยมันต้องมีคนคอยดูแลให้คอยซัก แล้วก็อย่าไปทำอะไรที่มันสกปรกรกเลอะเทอะอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งไอ้ผ้าขาวเนี่ยจริงๆแล้วมันก็มีการใช้กันมาตั้งแต่สมัยแบบโรมันแล้วว่าทุกคนคือในสมัยนั้นเนี่ยเขาจะมีผ้าคลุมที่เรียกว่าโทก้านะคะแล้วก็จะเป็นแบบชุดโรมันสีขาวๆเห็นปะแต่ว่าอันนั้นน่ะเราอาจจะเป็นภาพจำว่าอุ๊ยชาวโรมันที่เราเห็นใส่สีขาวกันใส่สีขาวกันใช่ค่ะแต่ส่วนใหญ่ที่เราเห็นภาพจำนั้นน่ะก็จะเป็นชนชั้นสูงนะคะชนชั้นล่างเขาก็ไม่ได้ใส่กันหรอกค่ะทีนี้ประเด็นก็คือแล้วไอ้การที่เอาสีขาวเนี่ยมาให้เจ้าสาวใส่หรือว่ามาใส่ในชุดแต่งงานเนี่ยมันเริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่นะคะนักประวัติศาสตร์เนี่ยเขาก็พบว่าประเพณีเนี้ยน่าจะเริ่มมาแบบ 2,000 ปีแล้วทุกคนตั้งแต่สมัยโรมันนะคะโดยมันจะมีผ้าชนิดหนึ่งชื่อว่าทูนิกค่ะเป็นผ้าคลุมสีขาวๆนะคะในสมัยโรมันน่ะเขาก็จะนิยมให้เจ้าสาวใส่กันค่ะเพราะว่าสีขาวเนี่ยมันก็เป็นสัญลักษณ์ของความบริสุทธิ์ของหญิงสาวมันจะมีความเชื่อมโยงกับเทพีเวสตาซึ่งเป็นเทพีที่แบบเป็นเทพีแห่งความบริสุทธิ์ผู้ดูแลเตาไฟดูแลบ้านแล้วก็ดูแลครอบครัวนะคะซึ่งประเพณีเนี่ยมันก็ไปเกี่ยวข้องกับเทพเจ้าของกรีกโรมันใช่ปะดังนั้นพอกรีกโรมันล่มสลายไปเนี่ยนะคะเหมือนกับว่าประเพณีนี้ธรรมเนียมเนี้ยมันก็ค่อยๆเลือนหายไปค่ะเพราะว่าถ้าไปดูยุโรปตอนยุคกลางเนี่ยเขาก็ไม่ได้นิยมใส่สีขาวกันนะคะแต่ว่าเจ้าสาวในยุคสมัยนั้นจนถึงช่วงประมาณศตวรรษที่ 19เนี่ยเขานิยมใส่เป็นเหมือนแบบเดรสตัวเก่งมากกว่าแบบชุดนี้ฉันชอบชุดนี้ฉันใส่แล้วสวยหรือไม่แบบชุดนี้ฉันตัดขึ้นมาใหม่อะไรเงี้ยเขาก็จะนิยมแบบนั้นมากกว่านะคะเพื่อที่ว่าจะได้เอาชุดนี้ไปใส่ซ้ำๆๆๆในอีเวนต์สำคัญต่างๆได้ค่ะซึ่งมันก็เข้าใจได้แหละว่าทำไมมันถึงไม่ฮิตนะเพราะอย่างที่บอกว่าสมัยนั้นมันก็มีแค่น้ำแบบน้ำแม่น้ำลำคลองที่ใช้ในการซักผ้าน้ำประปาก็ไม่มีผงซักฟอกก็ไม่มีการจะทำให้ชุดมันขาวแบบขาวขาวมันก็คงยากนะคะซึ่งเรื่องราวมันก็ดำเนินไปแบบนี้แหละจนกระทั่งมันมีคนนึงค่ะที่ทำให้ธรรมเนียมการใส่ชุดขาวในงานแต่งงานเนี่ยกลับมาฮิตอีกครั้งหนึ่งนะคะก็คือสมเด็จพระราชินีนาถวิกตอเรียหรือว่าควีนวิกตอเรียนั่นเองค่ะซึ่งพระองค์เนี่ยเข้าพิธีแต่งงานกับเจ้าชายอัลเบิร์ตพระสวามีเนี่ยในวันที่ 10 กุมภาพันธ์ปี 1840 นะคะประเด็นก็คือในสมัยนั้นเนี่ยปกติแล้วราชวงศ์เขาจะมีธรรมเนียมกันว่าใส่ชุดไหนราชาภิเษกเขาก็จะใส่ชุดนั้นในงานแต่งงานกันแต่พระองค์อ่ะแหกธรรมเนียมบอกว่าไม่เอาไม่อยากใส่ชุดนั้นอยากใส่ชุดลูกไม้สีขาวที่ฉันออกแบบเองแล้วก็จะให้เพื่อนเจ้าสาวทั้ง 12 คนเนี่ยใส่ชุดขาวเหมือนกันด้วยค่ะซึ่งในบันทึกชีวประวัติของควีนวิกตอเรียเนี่ยนะคะก็มีบันทึกไว้เหมือนกันว่าทำไมถึงต้องเลือกเป็นสีขาวนะคือมันเหมือนยุคนั้นแบบลูกไม้มันคือการแสดงความหรูหรา และสีที่ทำให้ลูกไม้เด่นที่สุดนะคะ ก็คือสีขาวนั่นเองค่ะ แล้วยังไม่พอนะคะควีนวิกตอเรียยังแหกขนบอีกก็คือในวันแต่งงานเนี่ยแทนที่จะใส่มงกุฎก็บอกว่าไม่เอาจะใส่แบบมงกุฎดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยทีเนี้ยประเด็นก็คือการทำแบบนี้ของควีนวิกตอเรียนี่นะคะทำให้เหล่าผู้ดีอังกฤษยุคนั้นก็คือกรี๊ดกันเลยประมาณว่า oh no เธอทำแบบนี้ได้ยังไง พระราชินีพระองค์ทำแบบนี้ไม่โอเคเลยนะ เพราะว่าในสมัยนั้นชุดขาวมันมีเอาไว้ไว้ทุกข์ชุดแต่งงานของราชวงศ์อ่ะมันจะต้องเป็นชุดสีแดงต่างหากแต่ถามว่าควีนสนไหมควีนก็คือ no สน no care ฉันจะใส่ทำไมนี่งานแต่งงานฉัน ดังนั้นควีนวิกตอเรียนะคะก็เลยใส่ชุดลูกไม้สีขาวเนี่ยเข้าพิธีแต่งงานไปแล้วประเด็นก็คืองานแต่งงานครั้งนั้นน่ะมันกลายเป็นหมุดหมายสำคัญมากๆของประวัติศาสตร์ชุดแต่งงานค่ะเพราะว่าข่าวเรื่องการใส่ชุดลูกไม้สีขาวของควีนวิกตอเรียเนี่ยมันก็ดังไปทั่วยุโรปนะคะแน่นอนว่าราชสำนักในสมัยนั้นน่ะมันคือจุดเริ่มต้นของแฟชั่นอยู่แล้วเหมือนกับที่วิวเคยเล่าไปเรื่องต้นคริสต์มาสเห็นป่าว่าควีนวิกตอเรียมีการตั้งต้นคริสต์มาสคนก็ตั้งต้นคริสต์มาสตามดังนั้นควีนวิกตอเรียใส่ชุดลูกไม้สีขาวแต่งงานคนอื่นๆเขาก็อยากใส่ชุดลูกไม้สีขาวแต่งงานเหมือนกันไงนี่ยังไม่นับที่แบบควีนวิกตอเรียตอกย้ำภาพนี้ไปอีกนะคะด้วยการเป็นคนเลือกชุดแต่งงานให้กับแบบลูกสาวของตัวเองเองแล้วก็บอกว่าเธอต้องใส่ลูกไม้สีขาวเหมือนแม่มันสวยก็เรียกได้ว่าควีนวิกตอเรียก็คือเป็น KOL เป็นอินฟลูเอนเซอร์ในยุคนั้นแหละก็ทำให้คนเนี่ยแต่งชุดแต่งงานเป็นสีขาวแล้วก็เป็นลูกไม้เนี่ยตามควีนวิกตอเรียกันพรึบพรับเลยนะคะอย่างไรก็ตามนะคะอันนี้กาดอกจันเอาไว้ว่าควีนวิกตอเรียเป็นแค่คนที่ทำให้การใส่ชุดแต่งงานสีขาวเนี่ยโด่งดังในยุโรปหรือว่าเป็นแบบคนเริ่มเทรนด์นะแต่ว่าควีนวิกตอเรียไม่ใช่คนแรกนะคะไม่ใช่ราชวงศ์คนแรกที่ใส่ชุดสีขาวในงานแต่งงานค่ะเพราะมันก็มีราชวงศ์อังกฤษใส่สีขาวแต่งงานมาก่อนและเช่น Princess Philippa of England หรือว่า Mary Queen of Scots ก็ใส่สีขาวแต่งงานเหมือนกันนะคะหรือพวกผู้หญิงที่เป็นคาทอลิกเนี่ยบางทีเขาก็ใส่ชุดสีขาวแต่งงานอยู่แล้วแหละไม่ว่าจะเป็นในเยอรมนีหรือว่าฝรั่งเศสนะแต่ว่าเขาก็ไม่ใช่คนสตาร์ทเทรนด์ไงคนเหล่านี้ที่พูดมาเขาก็แค่ใส่แต่ว่าคนไม่ได้ใส่ตามมีควีนวิกตอเรียนี่แหละที่ทำให้ทุกคนเนี่ยใส่ตามนะคะซึ่งมันก็มีคนวิเคราะห์ไว้เหมือนกันว่าแล้วทำไมฉันจะต้องใส่ตามควีนวิกตอเรียด้วยมันหมายถึงแบบความบริสุทธิ์หรอคือใช่ความหมายแฝงมันก็ยังหมายถึงแบบความบริสุทธิ์ของเจ้าสาวอยู่แต่มันมีอีกความหมายแฝงหนึ่งเกิดขึ้นเมื่อควีนใส่ค่ะคือเขาวิเคราะห์ว่าพอควีนใส่ชุดขาวแล้วมันเป็นชุดขาวลูกไม้ลูกไม้ก็เป็นสิ่งที่หมายถึงความแพงอยู่แล้วเพราะมันต้องถักด้วยมือแล้วมันยังเป็นสีขาวที่หมายถึงความแพงความแบบต้องมีคนมาดูแลอีกดังนั้นการที่แบบจะใส่ชุดแต่งงานสีขาวได้เนี่ยมันก็เลยมีความหมายแฝงเข้าไปอีกชั้นหนึ่งว่าเธอต้องเป็นคนไฮโซนะไม่งั้นเธอไม่มีชุดแต่งงานสีขาวลูกไม้ใส่หรอกแล้วไองานแต่งงานที่เธอจัดเนี่ยมันจะต้องจัดในที่ที่แบบหรูหราสะอาดสะอ้านเพราะว่าถ้าเธอจะไปจัดงานแต่งงานกลางแบบโรงนาแล้วใส่ชุดสีขาวเป็นเจ้าสาวลากยาวแบบสมัยนั้นเนี่ยมันก็จะเลอะแล้วมันก็จะเละแล้วชุดของเธอก็จะไม่ขาวอีกต่อไปซึ่งบอกเลยว่าก่อนยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมเนี่ยนะคะไม่ใช่ทุกคนที่ทำได้ค่ะดังนั้นใครทำได้ก็คือเป็นการการันตีเลยว่าไฮโซมันก็เลยกลายเป็นเหมือนชุดในฝันของผู้หญิงอะว่าฉันอยากใส่ชุดขาวแต่งงานเพราะแปลว่าฉันเป็นไฮโซ ส่วนอีกรอบนึงเนี่ยนะคะที่ทำให้ภาพชุดแต่งงานยาวๆสีขาวเนี่ยมันกลับมาอยู่ในมโนของผู้หญิงกลับมาเป็นแบบภาพชุดในฝันเนี่ยก็น่าจะต้องเป็นเพราะว่าเรื่องสงครามโลกครั้งที่2ค่ะเพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยก็คือผู้ชายก็คือไปรบกันใช่ไหมรบกันเยอะแยะมากมายพอจบสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยเหล่าผู้ชายกลับมาผู้หญิงก็จะต้องรู้สึกว่าอ่ะฉันอยากแต่งงานแล้วคนรักฉันกลับมาแล้วใช่ไหมดังนั้นช่วงจบสงครามเนี่ยนะคะปริมาณงานแต่งงานก็คือเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดดค่ะแต่ประเด็นก็คือในช่วงเวลาแบบก่อนที่สงครามจะจบเนี่ยมันเกิดความแบบขาดแคลนใช่ไหมคะดังนั้นสิ่งต่างๆมันก็ไม่ค่อยพอใช้อยู่แล้วแหละเราจะเห็นว่าช่วงสงครามโลกเนี่ยกระดาษก็แพงนู่นก็แพงนี่ก็แพงแน่นอนว่าผ้าก็แพงด้วยเหมือนกันนะคะดังนั้นมันก็เลยมีการออกกฎในช่วงเวลานั้นว่าเวลาผู้หญิงจะตัดเดรสใส่เนี่ยนะห้ามตัดเดรสยาวเกินไปคือคำว่ายาวเกินไปคือไม่ใช่แบบว่าอยากให้ใส่มินิสเกิร์ตนะแต่สมัยนั้นเขาก็จะมีกฎแบบออกมาประมาณว่าชุดเดรสของผู้หญิงเนี่ยห้ามยาวเกิน 1.6 เมตรนะเพราะว่าไม่อย่างนั้นมันจะแบบเป็นชุดฟู่ฟ้าหรูหราแล้วก็ฟุ่มเฟือยเกินไปอะไรอย่างเงี้ยซึ่งพอสงครามจบเนี่ยนะคะกฎนี้มันยังอยู่ค่ะแต่ว่ามันมีคนต้องการแต่งงานเยอะมากๆแล้วทุกคนก็บอกว่าเฮ้ยฉันเข้าใจเรื่องกฎห้ามตัดชุดเดรสคือชุดเดรสอื่นฉันเอาสั้นๆก็ได้แต่แล้วชุดแต่งงานฉันล่ะฉันอยากได้ชุดยาวๆขอได้ไหมขอยกเว้นแบบเรื่องชุดแต่งงานได้ไหมนะคะแล้วมันก็จะมีแบบสมาคมที่เกี่ยวข้องกับเจ้าสาวสมาคมงานแต่งเนี่ยออกมาเรียกร้องกันว่าขอยกเว้นชุดแต่งงานเถอะเนี่ยนะมันเป็นภาพในฝันของชาวอเมริกันคือเรื่องนี้เกิดขึ้นที่อเมริกานะนี่เป็นภาพในฝันของชาวอเมริกันเราจะออกไปสู้เพื่อชาติออกไปใช้ชีวิตเพื่ออะไรถ้ากลับมาแล้วเราไม่ได้มีงานแต่งงานในฝันของเราเพราะนี่คือ American way นี่คือวิถีชีวิตของชาวอเมริกันที่จะต้องมีชุดแต่งงานสวยๆนู่นนี่นั่นมันก็เลยเหมือนกับเป็นการแบบฝังภาพจำลงไปในหัวของคนยุคนั้นที่ออกมาเรียกร้องอะว่าแต่งงานต้องเป็นแบบนี้ชุดแต่งงานต้องเป็นแบบนี้ดูซิเขายังเรียกร้องกันเลยนะคะซึ่งสุดท้ายมันก็สำเร็จแหละเขาก็มีการยกเว้นกันให้ประมาณว่าเอาเลยจ้าก็เอาไปตัดชุดแต่งงานยาวๆใส่กันแล้วกันนะเพราะว่าให้เฉพาะชุดแต่งงานนะชุดอื่นไม่ให้นะคะแต่ในยุคแรกๆเนี่ยทั้งผ้าทั้งไนล่อนมันก็ไม่ได้หาง่ายขนาดนั้นเพราะว่ามันก็เป็นสงครามนะอย่างไรก็ตามมันก็ฝังหัวคนไปแล้วไงว่าฉันอยากได้ชุดแต่งงานยาวๆอยากได้ชุดแต่งงานจริงๆมันก็ถึงขนาดที่ว่ามีคนนะไปเอาแบบพวกร่มชูชีพอะไรพวกนี้มาตัดเป็นชุดแต่งงานกันเลยเพราะว่าอยากได้ชุดแต่งงานแบบนั้นนะคะแต่ใดๆก็ตามพอหลังสงครามโลกผ่านไปแบบผ่านไปผ่านไปเนี่ยด้วยแบบอุตสาหกรรมที่มันเกิดขึ้นอะไรก็ตามเพราะว่ามันเกิดปฏิวัติอุตสาหกรรมไปแล้วใช่ปะราคาชุดมันก็ถูกลงคนก็แบบว่าชุดแต่งงานมันก็ไม่ได้จำเป็นจะต้องสั่งตัดแบบสั่งตัดแบบสมัยก่อนขนาดนั้นแล้วมันก็มีชุดแบบว่า ready to wear พร้อมใส่หรือว่าต่อให้สั่งตัดมันก็ไม่ได้ราคาแพงเท่าแต่ก่อนเพราะว่าพวกผ้าพวกลูกไม้ต่างๆมันก็ผลิตแบบเป็นอุตสาหกรรมแล้วนึกออกไหมคะพอผ้าสีขาวมันราคาต่ำลงคนก็เข้าถึงชุดนี้ได้มากขึ้นมันก็ไปประกบกับไอความฝันที่มีในช่วงสงครามโลกอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้มันฝังหัวคนไปแล้วว่าชุดแต่งงานจะต้องเป็นสีขาวและถ้าซื้อไหวฉันก็อยากจะมีชุดแต่งงานสีขาวค่ะและพอคนเขาใช้กันซ้ำๆๆๆมาแบบนี้มันก็เลยส่งต่อค่านิยมมาจนถึงทุกวันนี้ที่ทำให้ทุกคนพอนึกถึงชุดแต่งงานก็จะนึกถึงสีขาวเป็นหลักนั่นเองค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวความลับของสีขาวที่วิวเก็บมาเล่าให้ทุกคนฟังค่ะก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะไหนใครที่แบบเข้ามาดูคลิปนี้เพราะว่าโดนตกจากรูปใน IG วิวบ้าง จินตนาการอะไรกันไปคะว่าวิวจะประกาศอะไร เอาเป็นว่านี่แหละค่ะ ก็น่าจะเดากันได้นะว่าเวลาแต่งตัวใหญ่ๆแบบนี้มันก็คือแต่งตัวทำคอนเทนต์แหละเนาะชุดเราก็อลังการกันขึ้นทุกคลิปจริงๆ เริ่มจินตนาการไม่ออกแล้วนะว่าคลิปหน้าจะแต่งเป็นอะไรดี มาลองเดากันดีกว่าว่าคอนเทนต์หน้าวิวจะแต่งตัวเป็นอะไรนะคะ แล้วมันจะไปได้ไกลกว่านี้ขนาดไหน แต่สำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันค่ะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ